เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะคุยกับแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านนะคะเป็นซีกของรัฐบาลกันบ้างคุยคุณจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ก็ยืนยันว่า คำที่ถูกต้องคือนั่งลงลูกใช่ไหมคุณจิรายุ
นั่งลงครับ
อ๋อ เรื่อ
นั่งลงครับขออภัย
<coughs> งในห้องประชุมศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับพี่ครับ
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ผมว่าถ้าคนเราหูไม่ฝาดนะครับหรือว่าไม่ได้ตั้งใจบิดพลิ้วจริงๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะฟังชัดเจนนะครับ
ครับ
เพราะคนในห้องประชุมเนี่ยก็ได้ยินเหมือนกันหมดในห้องบัลลังก์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็พอเอาคลิปมาฟังเนี่ย <coughs> ยังไงก็ไม่มีครับคำว่านั่งลงลูกอีกทั้งประเด็นสาระสำคัญก็คือว่าคงจะมีคนไปแต่งเสียงซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ทำกันเยอะแยะมากมายเนี่ยนะครับ
ใช่ใช่ อืม
แล้วก็ดันเอาไปให้คุณชวนหลีกภัยดู พอคุณชวนหลีกภัยดูเนี่ยแกก็คงอาจจะไม่ได้ฟังคลิปว่าเอ๊ะมันมายังไงแกก็ให้ความเห็นไปว่าเอ๊ะศาลไม่ควรอย่างนั้นไม่ก็เรื่องของท่านไปนะครับแต่ว่าโดยสรุปแล้วเนี่ยผมเคยเป็นประธานกรรมาธิการกิจการศาลองค์กรอิสระองค์กรอัยการมา
อ๋อ อืมอืม
เฝ้าติดตามมา4 ปีเนี่ยนะครับตอนที่เป็นประธานกรรมาธิการเนี่ยไม่มีศาลไหนหรอกครับที่ก็จะพูดแบบนี้
ครับ
นะครับยกเว้นการไกล่เกลี่ยกันปิดห้องคุยกันอาจจะต้องแบบไกล่เกลี่ยให้ยอมความกันอะไรก็อาจจะคุณลุงเคลียร์กับครั้งนี้นะคะอะไรเงี้ยเป็นไปได้
อืม
<coughs> แต่ว่ากรณีดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับมันเป็นการ ถ่ายทอดสดนะครับแล้วก็เป็นคดีสำคัญ และอีกอย่างมันก็ไม่มีศาลไหนจะไปพูดนั่งลงลูกหรอกครับมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่านั่งลงครับ <laughs> ก็แปลกดีนะครับว่าเรื่องอย่างนี้มันก็ไม่น่าเกิดขึ้นได้มันก็เป็นการเหมือนไปดิสเครดิตศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
แต่ เขาไปแต่งเส้นเนียนเลยนะเสียงเนี่ยฟังแล้วเนี่ย
โอ้โหพี่สำราญครับเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เสียงอย่างเดียวหรอกครับภาพทุกวันนี้โทรไป
เออ ใช่ใช่
มันก็ AI กันบ้างอะไรกันบ้างนะครับแต่จริงๆแล้วคนไปแต่งเนี่ยก็ไม่ดีแล้วแต่คนไปเผยแพร่และเชื่อเลยเนี่ยผมเข้าไปดูใน Facebook นะครับ
เออ
หลายคนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองนะ หลายคนเป็นนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยใครส่งอะไรมาก็แชร์แชร์เสร็จก็ไปใส่คอมเมนต์อะไรเรื่อยเปื่อยกันไปอ่ะ
อ่า อืม
ผมว่ามันก็แปลกๆดีในยุคนี้นะครับ
จะมีการดำเนินคดีกับคนที่เผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จเหล่านี้ไหมคะ
เออ
อันเนี้ยผมคิดว่าทางส่วนรัฐบาลเนี่ยคงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับฝ่ายกระบวนการยุติธรรมนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของท่านตุลาการท่านนั้นที่โดนไปบิดเบือนก็เป็นเรื่องของท่านนะครับก็ทางผมไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเกี่ยวข้องได้ครับ
อ๋อต้องเป็นหน้าที่ของบุคคลที่ได้รับความเสียหาย
อืม ก็อยู่ที่ ดุลพินิจของศาลว่าจะทำยังไงแต่ผมคิดว่าศาลอาจจะทำอะไรบางอย่างก็ได้นะ
ถูกต้องครับ
อืมอืม
คือแต่มันตลกอะครับคือคนตั้งใจบิดแล้วก็ไปปล่อย อันเนี้ยถ้าเกิดมีการแจ้งความกันนะครับสมมติว่ามันก็ต้องไปค้นว่า URL เนี่ยมาจากใคร
ค่ะ
นะครับคนที่ไปจดทะเบียนใน Facebook แล้วคนแรกที่เผยแพร่เรื่องนี้เป็นยังไงแต่ที่น่าตกใจก็คือว่าท่านอดีตนายกรัฐมนตรีอดีตประธานรัฐสภาเนี่ยจริงๆแล้วแหมผมก็โกรธแทนคนที่เอาไปให้ท่านฟังนะครับคือเอาไปให้ท่านชวนหลีกภัยฟังเนี่ยโดยไม่บอกว่าคลิปนี้มันแท้หรือมันเทียมหรือมันปลอมหรือมันเก๊ไงฮะ
อ่าท่านอาจจะไม่ทราบ
เพราะ
อืม
ใช่ท่านก็คอมเมนต์เลยอ่ะ โอ้คอมเมนต์ยาวด้วยนะครับถ้าเกิดใครไปฟัง
ครับ
<laughs> ตอนท่านชวนคอมเมนต์เนี่ยผมก็ไม่อยากให้มันจะเกิดแบบนี้ขึ้น
ผมฟังอยู่ ผมฟังอยู่
พี่สำราญฟังไหมครับ
<laughs> ฟังแล้วครับก็ท่านคงไม่ทราบ็
นั่นเนี่ยก แสดงว่าท่านเชื่อใช่ไหมครับว่าเป็นคลิปจริงถูกไหมแล้วท่านคอมเมนต์ไปแบบนั้น
ท่านก็คล้ายๆว่าแต่ท่านคงไม่ทราบไปดูแล้วนะ
นั่นน่ะสิ
ทีนี้นี่ถามนิดหนึ่งตอนนี้ก็ลือกันหนักลือกันหนาว่านี่แหละวันสองวันนี้ท่านนายกอาจจะมีเซอร์ไพรส์ นะจะลาออกก็ได้นะคุณจิรายุถึงขนาดจะถึงวันที่29อยู่รมรอแล้วนี่ ยังไงครับพอจะพูดจา
โอ้ แต่ถามผมเนี่ยก็ตอบยากครับพี่สำราญครับคือผมไม่รู้จะตอบยังไงเพราะว่ามันเป็นเรื่องของท่านด้วยและเรื่องอนาคตด้วยนะครับรัฐบาลก็มีหน้าที่ทำงานอย่างที่เห็นไปก็ต้องรอฟังคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญครับพี่ครับ
สื่อ
มีการคุยกันในรัฐบาลเพื่อหาแผนสำรองเอาไว้ไหมคะ
เราฟัง
ไม่มีครับไม่มีการพูดคุยกันเพราะแผนสำรองหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็เป็นอย่างที่เราเห็นกันอยู่แล้วนะครับ
เห็นกันอยู่แล้วคืออะไรคือมีแผนเดียว
ก็มีท่านชัยเกษมสมมุติว่า
อ๋อ
หนึ่งมีท่านชัยเกษมสมมุติว่าสองท่านก็ทำงานต่อก็มีแค่นั้นเองแหละครับมันไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ครับ
ไม่มีแผนสามหรอยุบสภาอย่างเงี้ยก่อน
โอ้โหตอบไม่ได้เลยครับพี่ครับถามผมผมก็ไม่รู้จะตอบยังไง
เมื่อกี้คุยกับคุณจตุพรคุณจตุพรบอกว่าต่อให้รอดจากคดีนี้ไปได้
จตุ พรบุรุษจตุพรพรหมพันธ์เหรอครับ
จตุพรพรหมพันธ์ค่ะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวนี้จตุพรหลายจตุพรครับต้อง
คุณจตุพรบอกว่าคือต่อให้รอดคดีนี้ไปได้ก็อยู่ไม่ได้หรอกค่ะคุณจิรายุคือ
ถาม คือไม่แปลกหรอกครับที่คุณจตุพรจะพูดแบบนั้นในสมัยคุณจตุพรอยู่กับพวกผมเนี่ยก็พูดถึงนายกอภิสิทธิ์พูดถึงคนนั้นคนนี้ก็แบบนี้อยู่แล้วนั่นก็ไม่แปลกหรอกครับที่แกจะประชมนายกแพทองธารวันนี้แกสลับขั้ว หน้ามือเป็นหลังมือไปแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับที่เขาจะต้องพูดอย่างนั้นผมก็ไม่ไปต่อล้อต่อเถียงเขาหรือว่าจะไปเห็นด้วยกับเขาหรือไม่เห็นด้วยกับเขาครับ
ครับ เอาเป็นว่า2 วันนี้นี่การลาออก ก็รับประกันไม่ได้หรือยังไงครับเมื่อกี้ฟังไม่ชัด
ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลยครับผมไม่รู้
เอาไม่รู้ ว่าท่านตัดสินใจยังไงใช่ไหมครับ
ครับ ถูกต้องครับผมไม่รู้เลยครับ
แล้ว การออกมาชุมนุม
ชั้นความลับผมมันเตี้ยต่ำต้อยอะครับพี่สำราญ
แหม
แหมระดับโฆษกรัฐบาลนะคะคุณจิรายุ
คุณ
ก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะครับ
มาเซ็นเซอร์ตัวเองต่างหาก
อย่างกรณีคนที่ออกมาชุมนุมนะคะอย่างย้อนกลับไป 28 มิถุนายนนะคะหรือว่าเดือนสิงหาที่ผ่านมาเนี่ยคนมันก็เยอะเหมือนกันนะคุณจิรายุกังวลไหมคะว่าสุดท้ายแล้ว อาจจะถูกม็อบขนาดใหญ่ขับไล่
คืออย่างนี้ครับบ้านเราสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นจะเห็นได้ว่าแกนนำแต่ละครั้งเนี่ย ก็แจ้งเขาเรียกแจ้งการชุมนุมถูกไหมครับท่านจะชุมนุมอนุสาวรีย์กฎหมายสมัยใหม่ปัจจุบันนี้มันต้องแจ้งท่านจะไปที่สภาก็ต้องแจ้งผมว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับมาทุกยุคทุกสมัยเนี่ยขนาดที่มีอำนาจเต็มอย่างคสช.ยังประท้วงกันเลยล่ะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่ผู้ชุมนุมจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอาจจะมีการพบปะกันเพื่อที่จะแสดงออกความคิดเห็นโน่นนี่นั่นก็เป็นเรื่องปกตินะครับผมคิดว่าเป็นสีสันของประชาธิปไตยอยู่แล้วครับ
ครับ พรุ่งนี้นายกจะลาประชุมครม.ไหมคุณจิรายุ
โอ้โหที่พี่ถามผมก็ตอบยากเนาะ
อ๋อ
เห็นช่วงหลังลาบ่อยบางคนก็อยากรู้ว่าทำไมนายกช่วงนี้ลาประชุมบ่อยหรือว่าไปเตรียมอะไรหรือเปล่า
เออ
เอาถามเรื่องจิรายุดีกว่าครับเราถามแทนท่านผมก็ตอบแทนท่านไม่ได้จริงๆเหมือนกัน ครับ
เอาว่ายืนยันว่านั่นแหละครับตกลงก็ชัดเจนรัฐบาลจะไม่ไปฟ้องร้องดำเนินการก็เป็นเรื่องของศาลนะที่จะไป
เรื่องคลิปใช่ไหมครับ
เรื่องคลิปไปแต่งคลิป
เรื่องคลิปเนี่ยหนึ่งเรื่องคลิปเนี่ยนะครับมันไม่ใช่อยู่ในฐานะเป็นผู้เสียหายถูกไหมครับ
เข้าใจครับ
หรือว่านายกก็ไม่ได้เป็นผู้เสียหายเพราะท่านนายกก็พูดตรงไปตรงมาท่านก็ยืนส่วนสื่อมวลชนจะวิเคราะห์ว่ายืนแบบไหนอะไรยังไงก็เป็นสิทธิเสรีภาพของท่านไปที่ไม่ล่วงเกินนะครับส่วนคนที่เสียหายเรื่องนี้ก็คือท่านตุลาการเนี่ยครับผมก็ไม่เอ่ยชื่อนะครับเพราะว่าท่านพูดอีกอย่างคนเอาไปบิดอีกอย่างมันไม่ใช่รัฐบาลเสียหายครับมันเป็นเรื่องของท่านส่วนท่านจะดำเนินการแบบไหนอย่างไรผมเชื่อว่าท่านเป็นตุลาการเนี่ยนะครับท่านผ่านกระบวนการใช้กฎหมายแพ่งอาญาพาณิชย์อะไรกันมาเยอะแยะมากมายอยู่แล้วล่ะก็คงต้องให้ทางฝ่ายกระบวนการยุติธรรมเป็นผู้พิจารณาต่อไปครับ
ครับครับวันนี้ประชุมสมชสมชอะไรมีไหม
มีครับผมบ่าย 3ครับผม
สมชนะ
ไม่ใช่สมชครับจะเป็นสบทกครับตอน
สบทก โอเค
15 นาฬิกาครับเพื่อประเมิน
ครับครับ
สถานการณ์ของกัมพูชาครับผม
โอเคครับขอบพระคุณมากครับ
ครับผมขอบพระคุณนะครับท่านครับขอบพระคุณครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกรัฐบาล
สวัสดีครับ
ก็ฟังให้รอบด้านก็ครบถ้วนแล้วประมาณนี้นะฮะ
แหม ช่วงหลังคุณจิรายุนี่ตั้งการ์ดสูงนะคะ
ทางการสูงนะแต่ว่าต้องเรียนท่านผู้ชมนะเรียนน้องเหมียวตรงๆว่าคือยังลือกันจริงๆนะ
ว่าจะลาออกเหรอ
ยังมีระดับผู้หลักผู้ใหญ่ จับตา2 วันนี้ไม่แน่นะ
เหรอ
ผมก็ ยังกำกึ่งกึ่งนะแต่หนักไปทางว่า ไม่เชื่อว่าท่านจะลาออกนะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปนะคะอีกไม่กี่วันก็คงจะรู้แล้วนะคะ